Purell เจลแอลกอฮอล์ที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ Purell เจลแอลกอฮอล์ food grade นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา จดแจ้งอย่างถูกต้องกับอย.ในประเทศไทย ด้วยปริมาณแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนื้อเจลใส ไม่มีสี เพราะปราศจากน้ำหอมทุกประเภท เป็นมิตรต่อผิวจึงไม่ก่อให้เกิดการแพ้ เพียงการกด หนึ่ง ปั๊ม มีปริมาณเท่ากับ หนึ่ง มิลลิลิตร ก็สามารถยับยั้งการเจริญเติบโต และลดการสะสมของแบคทีเรียได้ใน สิบห้า วินาที เพื่อสุขอนามัยที่ดีให้กับคุณ และคนที่คุณห่วงใย เจลล้างมือ Purell ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เพราะเป็น food grade และมีขวดบรรจุแบบ Semi Closed System หรือฝาขวดที่ช่วยป้องกันการระเหยของแอลกอฮอล์หลังเปิดใช้งาน คุ้มค่า คุ้มราคา ด้วยคุณภาพที่คุณไว้ใจ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเอง และคนที่คุณรักแล้ววันนี้ Purell นำเข้าและจัดจำหน่ายโดย Techno Medical จำกัดมหาชน ติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม แคร์ ช็อป ดอท คอม Hotline หนึ่งสามหกศูนย์ ต่อ แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์สอง Facebook TM Care Shop Line at TM Care Shop และ Lazada TM Care